มีจริงๆแล้วมันมีหลายเรื่องนะแต่หนึ่งในเรื่องที่เราจำไม่ลืมเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการ unlock ความรู้สึกในใจด้วยเนื่องจากที่นอนเป็นสินค้าเทคนิคที่ต้องเข้ามา test ก็มีลูกค้าท่านเนี้ยเข้ามาถามในพันทิปเสร็จปุ๊บเอาคำถามเดิมถามใน Facebook เอาคำถามเดิมถามใน ไลน์ จนเราก็แบบข้องใจมากก็แบบเฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่โทรมาวะเพราะอะไรลูกค้าตอบมาสั้นๆได้ใจความพี่เป็นใบ้ครับน้องผมเจอผมก็ stun ลูกค้าบอกว่าขอมาลองเพราะเกิดจากว่าที่นอนมันต้องลองเพราะแค่อ่านน่ะมันจินตนาการถึง feeling ไม่ได้เคสนั้นที่มาเนี่ยผมเขียนคุยนะครับเอา เอ สี่ มาใบกระดาษปากกามาแล้วก็เขียนคุยสุดท้ายก็จบไปประมาณ สองถึงสาม หลังแต่ช็อตเนี้ยมันปลดล็อกในใจว่าเฮ้ยลูกค้าต่อให้ไม่สามารถพูดได้อะร้านเราเองก็พร้อมที่จะดูแลนะไม่ว่าพี่จะรวยหรือจนแค่พี่ต้องการที่นอนและพี่ไว้วางใจให้เราดูแลพี่มาคุยเลยนะครับผมยินดีตอบทุกอย่างเพียงแต่ว่าอยากให้ลองมา test ที่นอนเพราะสุดท้ายอะคุยให้ตายแต่ไม่เห็นของมันคุยไม่รู้เรื่องหรอกครับผมยินดีวิเคราะห์และตอบเป็นช็อตๆให้พี่ทุกอย่างครับลูกค้าก็ happy นะก็ได้ที่นอนกลับไปที่ดีก็ยังพิมพ์มาขอบคุณอยู่เลย